สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องของ 3TS Channel นะครับ แล้วก็ พอดีผมไปเห็นเจ้า QR code อันนึงมาไว้เห็นเขาแบบแชร์กันหลายคนเลยฮะ ก็เลยแบบไปดูว่ามันคืออะไรนะ มันคือแอป bondee ป่ะ ผมไม่รู้อ่านว่าอะไร bondee หรือ bondee สักอย่างนะครับ มันเป็นแอปในมือถือนะ นี่ผมโหลดใน App Store นะครับ แต่ผมเชื่อว่า Google Play อะไรก็มีแหละ Play Store อะไรก็มีปกตินะฮะ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกัน มันน่ารักอยู่นะ คือผมแอบเห็นคร่าวๆแล้วแหละ วันนี้ว่าจะมาลองแบบสร้างตัวละครจริงๆเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ ที่ผมเข้าใจนะเพื่อนๆผมเข้าใจว่าเพลงมันดัง ไม่ใช่ <laughs> อุ้ยดังจริงอันนึง อู้เพลงดังมากครับนึงครับ โอ้ดังจริงฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเพลงดังไปครับ ก็อันนี้มันเป็นแอปเหมือนแบบ เราจะสามารถสร้าง avatar ได้เป็นเพื่อนแล้วเราก็จะเหมือนแบบมี community อะไรบางอย่างในเนี้ยมันเหมือนแบบ ผมเข้าใจว่ามันคือ community แบบหนึ่งอะเนาะในรูปแบบที่มันเหมือนแบบ มีสังคมสังคมหนึ่งแล้วเราก็สามารถหาเพื่อนได้ สามารถแชทได้ครับ แล้วก็ สามารถแต่งห้องเป็นสไตล์เราเองด้วยนี่ผมจะมาลองทำเลยนะโอ้จริงมาสร้างบัญชีเลยครับผมไม่มีบัญชีนะฮะอ่ะโปรดอ่านก่อนนะเห็นด้วยหรือเปล่า ลุยเลยครับลุยเลยอะ ป้อนเบอร์มือถืออ่ะเดี๋ยวผมกรอกเบอร์มือถือแป๊บหนึ่งฮะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมรอแป๊บหนึ่งฮะ เกิดของคุณเหรอ อ๋อฮะเลือกวันเกิดงั้นเดี๋ยวผมเลือกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว skip ไป ส่วนชื่อนามสกุลของคุณนะครับเดี๋ยวผมขอตั้งเป็นตามชื่อช่องเอาแล้วกันเนอะถ้าเกิดใครแบบ จะแบบ add มาอะไรเงี้ยนะครับก็ เอาไม่ได้เหรอ อ๋องั้นผมก็ตั้งชื่อเต็มไปเลยแล้วกันนะครับโทษทีนะฮะ อย่างนี้เนาะโอ้ฮะ bondee ID ผมขอข้ามก่อนแล้วกันนะครับนะ ตั้งรหัสผ่านอ่ะผมตั้งรหัสผ่านแป๊บหนึ่งครับ ขั้นตอนการสร้าง avatar แรกของผมแล้วนะครับมาเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะฮะก็เดี๋ยว CPU ผมเลือกเป็น อะไรดีอะกลางๆไหมเออกลางๆแล้วกันนะ เราก็เดี๋ยวทรงหน้ารูปร่าง รูปหน้าอ๋อรูปหน้าจะเป็นแบบ แต่เขาก็ต่างกันไม่ได้เยอะเนอะเอาแบบ ปกติไหมฮะเออปกติไหมฮะเอา basic ปกติแล้วกันครับ มีกระอ๋อเลือกกระได้เลือกบลัดได้แบบ แก้มดงแก้มแดงอะไรอย่างงี้แต่ ดำก็มีเหรอ paint หน้าครับ paint หน้าอ๋อสติกเกอร์ก็ได้อยู่แบบ อย่างเอาโอเคอะ เท่ากับแต่งประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวทรงผมเดี๋ยวผมเลือกเป็น อันนี้ก็อยากเป็นหนุ่มเกาหลีจริงๆนะแบบ เกาหลีเอาไปแบบปกติแล้วกันครับ ประมาณนี้แล้วกันนะปกติฮะ อ่ะแล้วก็นี้ไปอะไร พวกหนวดเหรอ หนวดเครา หนวดเคราก็จริงๆผมไม่ค่อยชอบหนวดเคราอะไรครับ ผมขอข้ามแล้วกันนะ คิ้วก็เอาอย่างที่มันดูหน้าตาใจดีใจดีอะนี่หน้าตาดูเอาเรื่องนะ นี่ไหม ดูใจดีใจดีอะเอาเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลแล้วกัน น้ำตาลแบบ ประมาณเนี้ย ดวงตาก็เอาเป็น เอ้ย มีตาใสแป๋วด้วย ตาใสแป๋วแล้วกันครับ แล้วก็สีดวงตาใสแป๋วเป็นม่วง แดง ผมว่าก็ต้องสีน้ำตาลไหมอะหรือดำ ไม่ก็ต้องดำครับ เทาเหรอ เทาก็ได้ แต่เทาค่อนดำ ก็สวยดีฮะ จมูกมี3ทรงนะ ทรงเล็ก ทรงกลาง ทรงใหญ่ เอากลางแล้วกันครับ ปากก็ มีไม่เยอะเนาะ ทรงยิ้มแล้วก็แบบ อย่า ปากจูบวะ <laughs> โคตรปากกระจับ ปากกระจับ เอ้ยผมวันนี้ดีกว่าวะ มา หูก็เอาอันกลางไปก็ได้ครับ งั้นถ้าเกิดว่าหน้าเราน่าเสร็จแล้วเนาะ เหลือแค่ แต่งตัวฮะ แต่งตัวมา แต่งตัวจริงๆเขามีชุดให้เลยใช่ไหมอะ แต่ว่าเขาเป็นชุดแบบ ผู้ชายก็มีนี่ นี่ไง สไตล์แบบเด็กเกาหลีฮะ ไม่ต้องคิดเยอะ สไตล์แบบอะไรสักอย่าง อันนี้แบบ summer นี่อะไรแบบ เอ้ย นักดนตรีอะ เอาจริง อันนี้แบบนักกีฬาแบบ จริงเหมือนแบบนักวิ่งอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าผมเอาธรรมดาแล้วกันนะ <laughs> มา แต่งทีละอย่างแล้วกัน เดี๋ยวลอง match ดูครับ ผมว่านี่มันก็เป็นแบบการบอกไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนได้นะครับ ว่าแบบชอบแต่งตัวหรือแบบ match สิ่งแบบ <laughs> พูดกันดีอะ match เสื้อผ้าประมาณไหน ผมว่ามันก็แบบเป็นการสร้างบุคลิกแบบอย่างหนึ่งในโลกตัวเนี้ย ในสังคมตัวเนี้ย อันนี้ก็จะแนวดูนักกีฬาหน่อยเนาะ นี่แบบ ก็ดูเหมือนเกาหลีเนาะ เนี่ยดูเกาหลีแบบสบายๆดีฮะ กางเกงขาวไหม กางเกงขาวสบายๆฮะ เสื้อเหรอ เสื้อ มีไม่เยอะนะ นี่ก็แบบ ดูเป็นเกาหลีจริงๆนะ สไตล์เกาหลีเกาหลี รู้สึกเหมือนชุดส่วนมากเขาจะเป็นชุดแบบสไตล์เกาหลีเยอะฮะ เยอะแบบเยอะอะ บอกไม่ถูกแต่เยอะอะ แต่บางทีมันบางอันมันยังบั๊กอยู่ครับ เสื้อผ้ามันเลยแบบ ดูแปลกๆในบางอันนะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ ดูแปลกๆ เฮ้ย มีวินด้วยอย่างเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ย เฟี้ยวจริงนะ เสื้อยืดแล้วเสื้อกล้าม โอ้โห มีหมด อันนี้คือแหละ โคตรรัด เรียกว่าโคตรรัด เอา ผมว่าคนธรรมดาแต่งดีกว่านะ <laughs> เริ่ม นี่ผมเริ่มเล่นแล้ว ผมเริ่มเล่นแล้ว ดูแบบไม่ปกติ เอาจริงจัง จริงจังละ เอาแต่งแบบให้จบๆไปแล้วกันครับ มันจะได้ไม่เสียเวลานะ ก็ผมว่าแบบ กลางๆเรื่อยๆก็น่าจะประมาณนี้มั้ง น่าจะประมาณนี้ฮะ กางเกงสีขาวก็แบบ basic นะ basic อยู่แล้วครับกางเกงมีอันอื่นอีกไหมอะ ถ้าไม่ขาวก็มีกางเกงยีนฮะมีสีดำตรงนี้ แต่ผมว่าด้วยความที่เขาแต่งแบบนี้เนาะมันน่าจะแบบ match สีอ่อนน่าจะสวยกว่าครับ match สีอ่อนผมว่าสวยกว่าแบบสีอย่างเงี้ย โอ้อันนี้ดูแบบสามส่วนปะสามส่วนไหม เอานี้แล้วกันครับขายาวสีขาวแล้วกันครับดูแบบแต่งตัวง่ายดีครับเอ้ยมีชุดด้วยเหรอ อ๋อแต่มันเหมือนชุดเป็นเดรสเนอะของผู้หญิงมากกว่าครับอ่ะดูลองถุงเท้ากันต่อถุงเท้าก็เป็นปกติก็ได้ครับสีเทาเนาะแล้วก็รองเท้าดูเป็นแบบ รองเท้าม่วง เนี้ยสวย อย่างเอาอันเนี้ย ยังไงดี ถ้า basic เลยทุกคนมันก็ต้องแต่งแบบแนวแบบรองเท้าขาวใช่ไหม รองเท้าขาวดำมันดูแบบคลาสสิกแล้วมันก็ใส่ง่ายกับทุกอย่างครับ นี่ไหมนี่ไหมมันคือรองเท้าผู้ชายหรือเปล่าไม่แน่ใจครับอันเนี้ย มันดูมันเลื่อมมันเลื่อมดีผมว่ามันดูแบบดูดีอ่ะ ดู คิดเหมือนกันไหมมันดูมันเลื่อมมันเลื่อมดีหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าเข้าไปขาวก็คลาสสิกกับคลาสสิกจัดๆเอานี้แหละเอามันเลื่อมมันเลื่อมหน่อยดีกว่ามันเลื่อมมันเลื่อมหน่อย กระเป๋ามีกระเป๋าด้วยนะถือนี่ เนี่ยจริง มีชาแนลไหมเนี่ยถือ <laughs> คือถือชาแนลเลยมีป่ะไม่มีนะไม่น่ามีอะ แต่ก็สไตล์แบบเนี่ยคุณนายคุณนายสองหอมใบครับคุณนายคุณนายอ่ะ อันนี้ก็ถุงผ้าป่ะถุงผ้าก็มีนะนี่ถือว่าเทรนนะครับถุงผ้าช่วงนี้ก็แบบ รักโลกนะ ใช่ไหมแต่เขาแบบสกรีนว่า bondee อะคือแอปของเขาเนี่ย bondee หรือว่านี่ทรงหอยก็แบบเก็บของได้น้อยหน่อยแต่ว่าก็ได้อยู่อันนี้แบบนักวิ่งเสือชีต้า แต่ละอัน แต่ละอันของผมไหมนะ อันนี้อ่ะ อ๋อนี่แบบ ที่ใส่แมลงป่ะใช่ไหมดูแบบเป็นแบบผู้ชายแบบ รักสัตว์อะไรเงี้ย คาดอกนี่คาดอกดูมันดูแบบ ของจริงคือมันใช้งานได้ดีเลยครับใส่ของอะไรเงี้ยดีมากเลยอะ แต่ยุคใหม่นี้ผู้ชายจะใส่กระเป๋าอย่างงี้กันมาใช่ป่ะใบแบบน้อยๆใส่ของได้ไม่ค่อยเยอะ ใช่ป่ะผมเข้าใจไม่รู้ถูกเปล่า หมวกเหรอ หมวก เหรอ นึกไม่ออกครับผมแมทหมวกไม่ค่อยเก่ง คือผมมาดูไม่ค่อยออกว่าหมวกไหนมันสวยผมขอไม่ใส่แล้วกันนะ แว่นตาปุ๊บปั๊บ ปั๊บ <laughs> สีชมพูอย่างแหวว นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่นี่ไงดูแบบสมบูรณ์แบบครับผมมีส่งมีสายกันหายด้วยครับ ขอไม่ใส่แล้วกันนะไม่รู้จะใส่อะไร ต่างหูก็ต่างหูด้วยเหรอของผู้ชายครับโอ้โหแบบอย่างเอา ดูอย่างยาวเลยดูดิ ผมว่าธรรมดาแล้วกันนะธรรมดาแล้วกันโทษทีฮะ นะ ธรรมดาธรรมดาแล้วกันครับนิดหน่อยนิดหน่อยไป ผ้าพันคอก็ ผ้าผูกคอเหรออ๋อมันก็แนวไอ้นี่มันคือแบบ ของตกแต่งแบบถ้าเกิดมีคนใส่สร้อยใส่อะไรอย่างงี้เนาะ ก็มีได้แหละจริงๆก็มีได้ครับก็นิดนึงก็ได้ฮะ แต่งแบบพองาม ไม่มากเกินไปนาฬิกานาฬิกาต้องมีนะครับต้องมีนะ เป็น prop ที่แบบ แต่พอใส่เสื้อนี้แล้วมีนาฬิกาดูแปลกๆว่ะ แขนมันยาวไปอ่ะ เปลี่ยนเสื้อเลยอะไรวะ <laughs> ย้อนกลับไปเปลี่ยนถึงเสื้อ แล้วผมรู้สึกมันขัดๆอะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าพอมันเป็นแขนแบบ ลุคต้องแบบเนี้ยอย่างเงี้ย ใช่ไหม น่าจะประมาณนี้อย่างเงี้ยมันถึงแบบจะแบบ แขนมันต้องไม่ยาวมากครับพอด้วยความที่เหมือนเกมเขาอาจจะแบบ อาจจะยังดีไซน์มาแบบไม่ครบถ้วนเท่าไหร่ครับมันทำให้แบบ แขนเนี่ยเห็นไหมใส่กามันก็จมมันจะตลกตลกนิดนึงครับก็เลยแบบผมขอเปลี่ยนไปแบบ ปกติแล้วกันฮะ นี่ไหม อย่างนี้ไหมหรือยังไงดีอย่างนี้ นักเรียน เอานี้แล้วกันครับแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนกางเกงสีแบบ ออกไปทางสีแบบ เข้มๆหรือไม่ก็ยีนอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าดีไหมอย่างงี้ผมแต่งอย่างงี้ดีกว่าไปเปลี่ยนลุค <laughs> เปลี่ยนลุคเฉย โอเคมาน่าจะเสร็จแล้วครับเครื่องประดับแล้วก็นี่อะไรถุงมือ ถุงมือต้องมีไหมไม่น่าต้องมีนะเราไม่ <laughs> ถุงมือแมวว่าเอ้ยเนโกะ ก็น่ารักอีกแบบหนึ่งอะแต่ไม่เอาแล้วนะ นี่คืออะไรอะ อุ้ยถือลูกโป่งเอ้ย2 คูณ 2 3เรียกว่าปีใหม่ครับปีใหม่ต้องใส่แมสไม่เอาดีกว่าครับ ปีนี้เขาไม่ใส่แมสกันแล้วนะครับ แมวบนหัวกับ หมาหิ้ว แล้วมีอะไรอีกอะมีร่มมีแบบถุงช้อปปิ้ง มีโค้ก ถือโค้ก สายสะพายว่าสายสะพายครับ <laughs> สายสะพาย แต่ของแต่งเขาเยอะดีนะดูน่ารักดีครับน่ารักดีดูมีแบบมีเงิน แบบเครื่องยิงเงินแบบอย่างเอา นักดนตรีกล้องถ่ายภาพ นกแก้วไหม โหนกแก้วน่ารักนะครับแมวมันอยู่บนหัวมันจะตัวแปลกนิดนึงอะขอเป็นนกเกาะอยู่อย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็ถือปีใหม่ครับอย่างนี้แล้วกันครับ โอเคนะ โอเคแหละไปฮะพอละ อ่ะโอเคครับเรียบร้อยผมสร้างแล้วนะแล้วก็ตามนี้เลยครับถ้าเกิดใครอยาก add มาแบบอะไรอย่างงี้นะก็ได้เลยครับผม โอเคนี่แล้วกัน อ่ะโอเคครับแล้วก็นี้จะมีแบบ เป็นการเพิ่มเพื่อนอะไรเงี้ยทุกคนนะคือแบบอันนี้ก็จะแบบ add จากรายชื่อของทุกคนนะแต่ผมขอภายหลังแล้วกันครับผมขอข้ามไปก่อนนะอ่ะมา loading กัน นะครับก็จะมีเหมือนการเปิดใช้การใช้งานและการแจ้งเตือนด้วยนะแบบเนี่ยเราสามารถแบบ อัพ status ได้นะครับแบบอย่างเช่นเราอาจจะแบบ ให้อ่ะสมมติผมให้นะ ใช่ไหมผมพิมพ์ status แล้วปะ พิมพ์ระวังนี่ไงความรักให้มาผมก็จะมีแบบเหมือน avatar เราจะทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยครับส่งสถานะอ่ะว่าไปก็พูดอะไรสักหน่อยอ๋อเหรอไม่รู้เลยครับอ่ะ ออกก่อนออกก่อนออกก่อนไม่รู้เหมือนกัน แอบเห็นเรื่องของการสร้างห้องผมอยากเห็นการสร้างบ้านจังเลยครับแป๊บนึงนะครับ ไม่ใช่อันนี้ครับ Floating นี่เหรอ โอ้ยอย่างชิล โคตรชิล ไอเทมนำโชค ไม่รู้คืออะไรครับ อ๋อโยนขวดได้นี่โยนขวดได้ อ๋อนี่ก็เราโยนขวดแบบ ผมเข้าใจว่าแอปไอตรงเนี้ยมันคือเหมือนคล้ายว่าแบบ มันจะ feeling คล้ายๆเหมือนคล้ายว่าเราเหมือนโยนข่าวสารอาจจะแบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหรือแบบ อยากจะบ่นอะไรสักอย่างหรืออยากจะถามอะไรบางคนแบบอย่างเช่นแบบว่า เราทำอย่างนี้ดีไหมหรืออย่างนี้ดีไหมเนี่ยเราก็เหมือนโยนขวดลงไปครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีคนตอบกลับแบบว่าแบบ อย่างง้นอย่างนี้เนี่ยป่ะอย่างเช่นเราอาจจะถามว่าแบบว่า เริ่มต้นเก็บเงินยังไงดีสมมตินะของสมมตินะอาจจะมีคนตอบว่าเก็บเงินอย่างง้นอย่างนี้ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ มันเหมือนพื้นที่โอเพนแล้วก็แบบ ผมว่าเขาคิดดีอยู่นะ อ่ะออกมาก่อนแล้วกันครับ แล้วก็นี่ก็เอาเป็นการเชิญเพื่อนครับอันนี้ก็มีการแบบ ที่เป็น QR นะทุกคนอันนี้ QR นี้นะครับอ่ะผมให้ QR ผมเลยแล้วกันนะ <laughs> ใครอยากทักมาคุยทักมาอะไรอย่างเงี้ยก็ลองแล้วกันนะครับ ยินดียินดีแต่ผมอาจจะไม่ได้ว่างตอบตลอดนะแต่ยินดีฮะยินดีฮะทักมาได้ยังแอดมาได้นะ แล้วไงต่อผมอยากสร้างบ้านอ่ะ นี่ไงแล้วแบบ แล้วมันยังไงล่ะครับเนี่ย มาแล้วว่าหมวดที่ผมรอคอยครับสร้างบ้านนี้ก็คือถ้าเกิดว่า ใช้ก็จบเลยปะจบเลยครับ แต่เอาจริงอย่างเราอ่ะมันไม่ใช่สไตล์นี้เว้ยจริง คือสไตล์ผมอ่ะมัน อ้าวแย่แล้ว แล้วหายเลย แล้วหายเลยปะเนี่ยหายเลย คอนโดอ๋ออยู่คอนโดก็ได้ครับคือเราสามารถ อยู่คอนโดกับเพื่อนๆได้ครับโอเคครับมันมีทั้งคอนโดทั้งบ้านผมเป็นบ้านก่อนแล้วกันฮะ ผมจะรียังไงครับ อ๋อนี่ไงโทษทีฮะ มา ของแต่งบ้านเหรอเราก็ อย่างนี้ไหม ผมว่าจริงถ้าเกิดเป็นห้องผมจริงๆนะ ถ้าเป็นห้องผมเลยใช่ไหม เราคิดในแง่ของแบบว่าเรามาทำห้องตัวเองนะ ผมว่าผมอยากได้โต๊ะคอมอ่ะจริง <laughs> ก็แง่อะก็แง่ดิ ใช่ไหม ผมคงสไตล์แบบโต๊ะคอมฮะเดี๋ยวเราหมุน เข้าผนังแล้วผมโต๊ะคอมฮะ แล้วก็แบบ ถังขยะแล้วก็มี ต้นไม้อยู่ข้างๆไงครับ มันดูก็แบบอบอึบอับ อึบ อึบอึบอ้าวแล้วมัน มาแต่งบ้านกันดีกว่าเฮ้ยคลิปนี้เหมือนไม่นานแต่นานแน่นานแน่บอกเลยเพราะว่าผมเริ่มเพลินแล้ว ผมเริ่ม <laughs> เพลินแล้วผมเริ่มเพลินแล้ว แล้วก็แนวอย่างนี้เลยแล้วก็แบบ จริงๆมันต้อง PC นะแต่มันไม่มีใช่ไหมฮะ มันก็ต้องเป็นโน้ตบุ๊กใช่ไหมโน้ตบุ๊กตั้งเลยครับตั้งเลยครับ นี่เลยฮะนี่เลยอย่างนี้เลยฮะ เฮ้ย อยากตั้งบนโต๊ะทำไงอ่ะ ไม่ได้เหรอครับ บนโต๊ะไม่ได้เหรอครับบนโน้ตบุ๊ก นี่ไงอ้าว ไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่รู้เพราะอะไรแต่ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับโทษทีฮะ <laughs> ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับผมขอโทษครับ แล้วก็ติดอะไรเนี่ยพรมเหรอพรม อันนี้อะไรเป็นวอลเหรอครับวอลเปเปอร์ปะพื้นก็จริงๆออกชอบออกเป็นโทนแบบไม้ๆนะ แต่มันจะมีว่ามันไม่รู้ก็เป็นสไตล์แบบอย่างเงี้ยออกโทนแบบสว่างๆนะครับขอสว่างๆไม้สว่างๆเหรอ ไม้เหรอ ออกไปทางสีอย่างงี้ปะ สีแบบออกเป็น light ๆนึงครับ เดินได้ปะ เดินแต่ว่าก็ ห้องแบบอย่างโล้น มีอะไรเพิ่มได้บ้าง นาฬิกาพัดลม ก็ไม่รู้สิครับ <laughs> ก็ไม่รู้สิครับว่าจะเพิ่มอะไรได้บ้าง เกม นี่ไง PC ผมตั้งบนโต๊ะไม่ได้เหรอครับ จริง มันตั้งไม่ได้จริงๆหรือเจ้า โอ้ยไม่ได้โล จริงโล มันน่าจะได้นะ แต่ผมยังทำไม่เป็นครับทุกคน เดี๋ยวผมลองทำเป็นก่อนนะ เครื่องเอกสาร เครื่องดนตรี มงไมค์ ทีวี ตะบองเพชร ตุ๊กตาหมี ฟุตบอล เครื่องชงกาแฟ แล้วก็เตียง เตียงไหม ต้องเตียงแหละ แต่ว่าเตียงจะแบบ โอ้โห มันใหญ่มากเลยครับ อย่างนี้ครับผม เตียงอย่างนี้เลยฮะ วางแบบ ใกล้ชิดกับคอมจะจัด ก็ต้องอย่างนี้แหละเนาะ เนาะ เนาะ ใช่แหละ คุยกับใครวะ แล้วบนหัวนอนก็จะมีแบบโคมไฟสักอันอะไรอย่างงี้เนาะ ขยะสักนิดนึงอะไรอย่างงี้ มีทำไมขยะ แก้วกาแฟวางสักหน่อยนึงวางตรงพื้นอะไรเงี้ย รอมันหก ผมแค่สงสัยว่าโต๊ะคอมผมมันจะวางอะไรไม่ได้เหรอครับ จริง คุณจะมีเพื่อเป็นโต๊ะคอมจริงๆเหรอ โต๊ะคอมคือโต๊ะคอมแบบห้ามวางคอมอย่างเงี้ยเหรอ อะไรครับเนี่ย มันอะไรกันครับเนี่ย นี่เดี๋ยวลบก่อน ลบก่อน โทษที ลบก่อนฮะ ลบหมดเลยคราวเนี้ย ลบไปให้หมด ก่อนขึ้นเตียงจริงก็ควรจะมีพรมนะ มีพรมแบบสีแบบ ตัวสีเขาตัดหมดเลยอะจริง ย้ายเตียงแป๊บ แล้วก็เอาพรม เหยียบมาหน่อยฮะ ย้ายเตียงมาตรงนี้ ก่อนขึ้นเตียง ก่อนขึ้นเตียงครับผม สักหน่อยหนึ่งพอเป็นพิธีฮะ เราก็ผนังเราก็แบบ ออกไปทางสีแบบ สีขาวได้ไหม สีขาวแบบ หรือไม่ก็ดำ สีเป็นเทาๆไหม สีแบบทึมๆ เป็นแบบ เกรย์ๆเนาะ เกรย์ๆหน่อย ผนังก็จะมี หน้าต่างครับ หน้าต่างก็ต้องมีนะครับ หน้าต่างสักอันหนึ่งครับผม ไว้ตรง หัวนอนไม่ได้หรอ ไว้หัวนอนแล้วกันนะ แล้วก็มีแอร์ มีปฏิทินฮะมา ปฏิทินอย่างใหญ่อะใหญ่ไปหรือเปล่า มีไว้ก็ได้แต่งไว้ฮะแต่ง <laughs> อันนี้แอร์ป่ะถ้าเกิดของจริงก็ต้องมีครับถ้าเป็นงานจริงเลยนะมันก็ต้องมีอยู่แล้วแอร์ทุกคนมันไม่มีไม่ได้ฮะ นาฬิกานี่ยังไม่มีได้นะ ปฏิทินก็จริงก็ได้นะเอาออกก็ได้ฮะ มันไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับ ดูมือถือเอาอะ ปัญหาไปคือโต๊ะคอมกับคอมนี่แหละที่มันจะวางยังไงฮะ เนี่ยมันจะอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดเราต้องการวางของข้างบนนี้อีกอะเราทำยังไงได้บ้างครับ เนี่ยวางไม่ได้เนาะเนี่ยเราวางไม่ได้ครับวางไม่ได้ วางบนเตียงไหม วาง <laughs> บนเตียงวางไม่ได้ฮะ งั้นผมว่าก็คงแต่งได้แบบไม่เยอะหรอกคร่าวๆประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเขาน่าจะมีการอัปเดตอะไรเข้ามาอีกครับเพื่อให้เราแต่งแบบได้อีกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมุมห้องมีแบบ มีไมค์สักตัวหนึ่งอะ มีขยะสักหน่อยหนึ่ง <laughs> เนี่ยไม้มา ต้องหมุนเนาะหมุนไปแบบ ไม่มีที่ ไม่มีที่ ลบ สุดท้ายผมว่าห้องที่เขาทำมาให้อะสวยแล้วนะครับผมทุกคนสวยแล้วฮะเราควรเอาห้องที่เขาทำมาให้ครับผมทุกคน <laughs> พูดเล่นนะแต่ว่าผมว่าแล้วแต่สไตล์แล้วกันครับลองแต่งดูผมว่าอนาคตอะมันน่าจะแบบ มียิ่งกว่านี้ มีดนตรีด้วยเหรอคืออะไรอะ อย่างนี้แล้วกันนะบรรยากาศแบบ แสงแดด อบอวลยามเช้าครับพื้นหลังมีไหม พื้นหลังไม่มีเหรอ พื้นผนัง ผมว่าอย่างนี้แหละ พอละ ก็เอาหมุนตัวฮะหมุนตัวอ่ะแคปจู ฮะแคปจูนะ แคปจู อ่ะโอเคครับผมว่าวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ทุกคนลองเล่นดูแล้วกันนะครับแล้วก็เรามีสามารถแบบไปเยี่ยมเยียนคนอื่นได้ไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีแบบ อ๋อไม่มีใครมาเยี่ยมเราโทษทีฮะ เนี่ยคอนโดฝั่งซ้ายเนี่ยเราสามารถแบบสร้าง community กับเพื่อนได้นะครับแบบอยู่ห้องนี้เพื่อนอยู่ห้องนี้นึกออกปะเราก็จะแบบเหมือนแบบเนี่ยอยู่คอนโดเดียวกันอะไรเงี้ยครับเราก็เชิญเพื่อนมาอยู่คอนโดได้เนาะ แล้วก็โอเคอันนี้คือของผมนะครับ bondee ของผมนะฮะ อ่ะผมบันทึกกันแล้วกันครับบันทึกกันแล้วกันครับ ยังไงก็ ลองเล่นดูแล้วกันครับผมว่ามันก็เป็นเกมแบบ เป็นไม่อ่ะผมพูดทีนึงผิดไม่ใช่เกมหรอกมันเป็นเหมือนแบบ community แบบหนึ่งนะครับก็ลองดูว่าถูกจริตถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะฮะยังไงก็หวังว่าจะ ได้รับความรู้ป่ะวะเรียกความรู้ป่ะไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> อ่ะโอเคครับผมว่าคร่าวๆวันนี้ก็คงประมาณนี้แหละนะฮะยังไงขอบคุณทุกคนมากที่มาดูนะแล้วก็มารับชมนะครับยังไงก็แอดมาได้นะครับ ถ้าเกิดผมยังเล่นอยู่ผมก็เดี๋ยวผมกดรับไปฮะ <laughs> อ่ะโอเคครับผมงั้นเดี๋ยว ผมรบกวนเพื่อนๆฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับแล้วก็อย่าลืมกดตัวของกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปหรือเวลาไลฟ์เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนแล้วก็จะได้โชว์ด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรก็ เหมือนเดิมนะทุกคนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์ให้นะครับยังไงก็ ไปแล้ว <laughs> ไปเล่นเกมอื่นก่อนนะครับไปเล่นเกมอื่นก่อนนะเดี๋ยวมีต้องไลฟ์ต่อแล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้ากับไลฟ์หน้านะครับ ทักทายกันได้เนอะบ๊ายบายครับผม